กองทัพสหรัฐประกาศนโยบายทหารทุกนายต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ค่ะ กองทัพบกสหรัฐเริ่มออกคำสั่งให้ทหารทุกนายต้องเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด -19 โดยระบุว่าทหารที่ปฏิเสธเข้ารับวัคซีนจะถูกปลดทันที เพราะถือเป็นความเสี่ยงและบั่นทอนความพร้อมในการรบ มาตรการนี้จะมีผลบังคับใช้กับทหารทั่วไปทหารกองหนุนและนักเรียนนายร้อยทุกนายยกเว้นผู้ได้รับการอนุมัติให้ไม่ต้องฉีดวัคซีนขณะที่เหล่าทัพอื่นๆรวมถึงกองทัพอากาศเริ่มปลดทหารที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนแล้วเช่นกัน ชาวเมืองมิวนิกพากันโห่ร้องและเป่านกหวีดเพื่อแสดงความไม่พอใจและไม่เห็นด้วยกับข้อความที่ปรากฏบนอาคารที่ทำการของเมืองมิวนิก ที่มีคำว่าวิทยาศาสตร์ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวประชาธิปไตยและจิตวิญญาณของทีมหลังจากนายกเทศมนตรีของเมืองจัดกิจกรรมนี้เพื่อขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ร่วมมือกันควบคุมการระบาดของโควิด -19 เยอรมนีกำลังเผชิญการระบาดระลอกใหม่วันพุธที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า 208,000 คนทำลายสถิติเป็นวันที่มีคนติดเชื้อมากที่สุดและทำให้มีคนติดเชื้อสะสมทะลุ 10 ล้านคน เกิดเหตุสายไฟฟ้าแรงสูงตกใส่คูน้ำในตลาดกรุงกินชาซาสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกหลังจากสายไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่ในตลาดเสียหายและปลายสายตกลงไปในคูน้ำซึ่งมีน้ำเอ่อล้นเนื่องจากเพิ่งมีฝนตกลงมาทำให้เกิดน้ำท่วมในตลาดส่งผลให้มีคนถูกไฟดูดและเสียชีวิต 26 คนส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้าและคนที่ไปซื้อของ คนที่อยู่ในตลาดบอกว่าทุกครั้งที่มีฝนตกในตลาดจะมีน้ำท่วมเพราะว่าระบายน้ำไม่ทัน บางทีพ่อค้าแม่ค้าต้องยืนขายของในขณะที่น้ำท่วมถึงข้อเท้า ปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเนื่องจากระบบระบายน้ำมีอายุการใช้งานตั้งแต่ยุคอาณานิคมและแทบจะไม่มีการบำรุงรักษา
Inside the station.
องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซาเปิดเผยรายงานการเปลี่ยนผ่านสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS ว่าจะปลดระวางในปลายปี 2573 ก่อนที่จะบังคับให้ตกลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกในจุดที่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ ISS เริ่มเปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 2543 โคจรอยู่เหนือโลกประมาณ 420 กิโลเมตร มีนักบินอวกาศมากกว่า 200 คนจาก 19 ประเทศผลัดเปลี่ยนกันปฏิบัติหน้าที่ ขณะที่จีนเริ่มการก่อสร้างสถานีอวกาศเทียนกงตั้งแต่ปีที่แล้วคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์พร้อมดำเนินการปลายปีนี้ส่วนรัสเซียประกาศแผนการปล่อยสถานีอวกาศของตนเองในปี 2573
Not illuminated. Let's check. And